เฮ้ยดูดมาเหรอ หยุดเลย หยุดหยุด มึงดูดมาเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ต้องเลยมึงไม่ต้องเลย
ผมว่า มันไม่มี
เดี๋ยวนี้ลุก
Unlock. 1.
อยู่เฉยอยู่เฉยกูตามมึงได้อยู่แล้วอยู่เฉย
62150.
ฝ่ายครับฝ่ายครับฝ่ายว2ครับเจอคนดูดม้าครับไหนยาออกมา
ไม่มี
เอายาออกมา มึงขี้ดิกูเห็นมึงดูดอยู่
เหี้ย
ฮะ
เหี้ยเลยครับ
เมื่อกี้มึงกำลังทำอะไรยาอยู่ไหน
ไม่มี
มึงจะมอบป่ะมอบกูปล่อย
ไม่มี
ถ้ามึงมอบกูปล่อย
มันไม่มี
ออกมา มึงเอายาออกมา
มันไม่มีครับ
เอาออกมากูให้มึงมอบ
ครับมันไม่มีแล้วครับ